สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Honey Toon นะคะ วันนี้การ์ตูนจะพามาไหว้วัดแขกนะคะที่ดูไบนะคะ
อือหือ
ก็ตอนนี้อยู่ตรงดูไบมิวเซียมกำลังจะเดินไป สถานที่นะคะ ตอนนี้ก็ ทำการสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ข้างในคือไม่สามารถบันทึกภาพได้นะ ก็เลยแบบว่ามาบอกเล่าละกันใครอยากมานะคะ ก็ มาตรงถ้านั่งแท็กซี่มาก็มาลงตรงดูไบมิวเซียมนะคะ มันจะมีแบบโบสถ์อยู่ตรงข้างหลังนะคะ ก็คือเดินเข้ามาได้เลยแล้วก็จะมีขายแบบ พวกขนมสักการะบูชา นม มาลัยอะไรต่างๆนะคะ ก็เข้ามาได้แล้วก็คนข้างในเขาก็จะ nice มากๆ ก็คือคุณสามารถจะถามว่าไปตรงไหนจะขึ้นไปสักการะอะไรยังไงก็สามารถถามเขาได้เลยนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเดินไปรถไฟฟ้านะคะ เพื่อจะไปแบบ สถานที่อื่นต่อนะลืมบอกอีกอย่างนะคะ จะมาก็คือในช่วงเช้าจำไม่ได้ว่าเปิดกี่โมง แต่รู้ว่าเขาจะปิดตอนเที่ยงนะคะ ถ้ามาจากหลังเที่ยงคือต้องรอไปตอนเย็นอีกรอบนึงเลยนะ มาก่อนเที่ยงกันนะคะ คนจะไม่ค่อยเยอะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนตอนเย็นๆ ไม่น่าจะเกินทุ่มสองทุ่มจำไม่ได้จริงๆ คนเยอะมาก ตอนนี้ก็มาถึงห้างนะคะ Mall of Emirates แล้ว ก็สั่งอาหารตรง food court กินนะคะ คนไม่เยอะนะวันนี้ชอบมากบรรยากาศแบบ ไม่ใช่คนพลุกพล่านนะคะ ก็หลังจากเสร็จจาก ไหว้พระ เรียบร้อยเราก็จะไปทำการช้อปปิ้งกันเล็กๆน้อยๆระหว่างรอที่จะไป ไทยคอนซูเลตนะคะการ์ตูนจะต้องไป ต่ออายุพาสปอร์ตหรือทำพาสปอร์ตใหม่นั่นเองนะคะ หมดอายุ ช่วงเดือนธันวานี้แหละ ครั้งนี้เราก็จะทำแบบ10 ปีกันไปเลยนะ ทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วค่ะ ทำเป็นแบบ10 ปีอยากจะบอกว่าคนรอเยอะมากเลย เจ้าหน้าที่น่ารักมากๆนะคะ ยังจำกันได้อยู่เลย ตอนนี้จะเดินไปไหนคะพี่หวัง
ไป French Bakery
มองไม่เห็นพี่หวัง ไปไหนคะ
French Bakery จ้า
ค่ะกำลังจะเดินจากตรงกงสุลไทยนะคะ ไปร้าน French Bakery ที่อยู่ไม่ไกลนะ เป็นร้านเค้กอร่อยๆมากๆ ใครที่แบบผ่านแวะผ่านมาทางนี้ ลองมาชิมได้นะคะ เดิน ไปทางเส้นข้างหลัง กงสุลนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ อันนี้เป็นโซนที่ไม่ค่อยได้มานานมากเลยจูเมร่าเนี่ย หลังจากย้ายที่ทำงาน ฮานี้
จ้า
French Bakery อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้า
ใช่ มันจะอยู่ติดกับ mosque ตรงนู้นเลยนะคะ ใกล้ๆ mosque คือไม่ไกล คือถ้าเห็น mosque เดินไป พี่คะ ตอนนี้ก็สั่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งเอากลับบ้าน2อย่างนะคะ คือ Oreo Cloud Cake กับช็อกโกแลตฟองดูนะคะ วันนี้ก็คร่าวๆจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ ไปละ